สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคูณจำนวนคละนะคะการคูณจำนวนคละเนี่ยคล้ายๆกับการตัดเศษส่วนแบบปกตินะคะแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องทำจำนวนคละเนี่ยให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะมาดูวิธีทำกันค่ะ9เศษ4ส่วน10จำการทำเป็นเศษเกินได้ไหมคะว่าทำยังไงนะคะอย่างแรกส่วนข้างล่างเนี่ยเหมือนเดิมนะใส่10ไปเหมือนเดิมเลยส่วนตัวเศษที่อยู่ข้างบนเนี่ยเราจะได้มาจากการที่ตัวส่วนคูณตัวจำนวนเต็มข้างๆนี้นะแล้วก็ไปบวก4ก็คือเอา10คูณ9บวก4นะคะ10คูณ9ได้90เนาะ90บวก4ได้94เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้างบนเนี่ยที่เป็นเศษเนี่ยเราจะได้94ส่วน10แบบนี้นะคะแล้วก็คูณกับ8นะคะ8เฉยๆเนี่ยถือว่า8ส่วนอะไรคะ8ส่วน1นะคะคราวนี้เราก็จะมาตัดนะคะตัดแบบปกติเลยคราวนี้ตัดยังไงการตัดนะคะก็คือการหารเนาะก็คือเราต้องดูว่า ตัวอะไรนะคะที่10กับ8เนี่ยตัดได้ลงตัวหรือคิดง่ายๆก็คือสูตรคูณนะคะที่เราท่องไปแล้วเนาะได้ทั้ง10ทั้ง8ท่องไปแล้วเจอทั้ง10ทั้ง8อย่างในกรณีนี้เนี่ยเช่นแม่2 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10นี่ไง แม่2ไงตัด8กับ10ได้เราเนี่ยจะตัดได้เป็นแนวทแยงมุมแบบนี้แบบนี้หรือไม่ก็แนวตั้งแบบนี้แบบนี้คราวนี้เราขอเป็น10กับ8แบบนี้ใช้แม่2ตัดนะคะเวลาตัดเนี่ยตัดเป็นคู่เนาะ2 5 10 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8แบบนี้นะคะตัดได้1คู่แล้วต่อมาเรามาเช็คตัวอื่นก่อน เรามาเช็คเสร็จ5ตัดกับ94ได้ไหมโดยปกติเนี่ย5เขานะคะเวลาเราท่องสูตรคูณไปเนี่ย5เขาเนี่ย มันจะลงท้ายด้วย5กับ0เนาะ5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะตัดตัวที่เป็น94เนี่ยไม่ได้แน่นอนเนาะพอเราตัดไม่ได้แล้ว1เนี่ยมันตัดไม่ได้อยู่แล้วแม่1เนี่ยเขาจะไม่นับว่าให้มาตัดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลำดับต่อมาเนี่ยเราก็จะนำมาคูณกันนะคะเราก็จะนำมาคูณกันเลยนะข้างบนนะคะคูณข้างบน ข้างล่างคูณข้างล่างนะคะข้างบนคูณข้างบน94คูณ4นะคะ94คูณ4ได้เท่าไหร่เอ่ย94คูณ4ก็ไปตั้งคูณเนาะ94คูณ4 4 4 16ใส่4ทด1 9 4 36เป็น37ได้เป็น376ส่วนข้างล่างนะคะส่วน5แบบนี้เนาะก็เป็น376ส่วน5นะคะคราวนี้พอได้ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนะคะก็จะต้องทำเป็นจำนวนคละด้วยจำนวนคละที่เป็นหลักร้อยเนาะเราก็จะไปตั้งหารจะดีกว่านะคะ พอท่องสูตรคูณไปไม่ได้แน่นอน 5 อะไรใกล้เคียงกับ 37 ก็ 5 7 35 ลบมาได้ 2 ดึง 6 ลงมา 5 อะไรได้ 26 ก็ 5 5 25 เหลือเศษ 1 พอเหลือแบบนี้แล้วนะคะ เรานำเศษนะคะ กับตัวข้างบนมาเขียนได้เลย อย่าลืมส่วนเหมือนเดิม ส่วนเหมือนเดิมเสมอ ส่วน 5 เหมือนเดิม มี 75 กับ 1 นะคะ 75 นะคะ มาไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็ 1 เนี่ยที่เป็นเศษมาไว้ข้างบนนะคะ เราจะได้เป็น 75 เศษ 1 ส่วน 5 นะคะ ข้อถัดมานะคะ ข้อ 2 4 เศษ 5 ส่วน 12 คูณกับ 72 ส่วน 90 นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เขาเป็นจำนวนคละอยู่ ทำให้เป็นเศษเกินก่อน โดยการที่ใส่ส่วนเหมือนเดิม ข้างๆนี้คูณกันแล้วบวกข้างบน 12 4 เท่าไหร่คะ 12 2 24 12 3 36 12 4 48 48 บวกอีก 5 ได้เป็น 53 นะ ต่อไปคูณ 72 ส่วน 90 แบบนี้ คราวนี้ตัดนะคะ ตัดแนวตรงก็ได้ ตัดแนวตรงได้นะคะ แล้วก็แนวเฉียงตัดได้3แนว เอ้ย ตัดได้2แนวนะคะ แนวตรงกับแนวเฉียงเนาะ แนวนอนเนี่ย เอาไว้คูณกันนะคะ เราจะไม่ตัดเนาะ ในที่นี้ขอตัดแนวเฉียงนี้ดีกว่า เห็นแล้ว 12 กับ 72 เนี่ย มันเหมือนมีสูตรคูณ ตัดกันได้ ใครรู้แม่อะไรเอ่ย แม่เยอะๆเลย ก็คือแม่ 12 นะคะ แม่ 12 ตัดได้นะ 12 1 12 12 2 24 12 1 12 3 36 12 4 48 12 5 60 12 6 72 นะคะ โอเค บางคนรีบคูณกันเลย จริงๆคูณกันน่ะก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ มันยังตัดได้ต่อนะคะ 6 กับ 90 เนี่ยตัดได้ โอ้ มี 6 อะไรได้ 90 ไหมเนี่ย มันเหมือนไม่มีเนาะ แต่คราวเนี้ย 6 กับ 90 เนี่ย มันเป็นเลขคู่ใช่ไหมคะ ถ้ามันเป็นเลขคู่เนี่ย เราสามารถใช้แม่2นะคะ แม่2เนี่ยจะตัดเลขคู่ได้หมดเลยนะคะ เราใช้แม่2ในการตัด 2 ไปตัด 6 เนาะ 2 1 2 2 3 6 2 ตัดกับ 45 เนี่ย เราเอา 45 ไปหาร 2 ขอโทษค่ะ 2 ตัดกับ 2 ตัดกับ 90 เนี่ย เราเอา 90 หาร 2 เนี่ย 2 4 8 2 5 10 เนี่ย มันได้ 45 นะคะ อ๋อ ต่อมา 3 กับ 45 เนี่ย จริงๆ เนี่ย เรายังมีสูตรคูณตัดได้ต่อนะ ก็คือแม่ 3 นะคะ 3 เนี่ยตัดกับ 45 ได้นะคะ เราก็ตัด 3 1 3 3 อะไรได้ 45 เอาไปหารสั้นดูนะคะ 3 1 3 3 5 15ได้15อาจจะต้องลองดูนะคะคณิตศาสตร์คือการทดลองลองตัดดูลองดูว่าแม่นี้ได้ไหมอะไรแบบนี้เนาะต่อไปพอเราตัดแล้วรู้สึกว่าโอ้มันไม่น่าได้แล้ว15ตัดอะไรได้53เนี่ยไม่น่าจะมีแล้วจริงๆเราตัดได้ต่ออย่างเงี้ยนะเราเช็คได้ต่อเลยแต่คราวนี้พอเราเช็คแล้วว่า15กับ53เนี่ยไม่น่าจะมีสูตรคูณอะไรท่องไปได้เพราะแม่5เนี่ยมันต้องลงท้ายด้วย0กับ5พอไม่มีแล้วเนี่ยเราก็คูณกันเลยนะคะ10 53เนี่ยคูณ1แล้วก็1คูณ15ข้างบนนะคะ53คูณ1ได้53ข้างล่าง1คูณ15ได้15เสร็จแล้วเราทำเป็นจำนวนคละนะคะอันนี้ขอคิดแบบรวดเร็วให้ก่อนนะในขั้นตอนของการทำจำนวนคละนะคะ15เนี่ยได้ทั้งหมดเนี่ย3ครั้งนะคะใกล้เคียงกับ53นะคะเศษที่ได้เนี่ยจะเป็นเศษ8นะคะ ต่อมาข้อ3นะคะข้อนี้เนี่ยมันก็จะมีจำนวนคละทั้ง2ตัวเลยเราก็ต้องทำเป็นเศษเกินทั้ง2ตัวเลยนะคะอันนี้ก็มาคูณกันแล้วมาบวกเนาะส่วน22เหมือนเดิมเอาไปคูณกัน22คูณ6บวก2นะคะเราจะได้เป็น134นะคะแล้วเราก็คูณนะคะ9เศษ8ส่วน18นะคะเราก็ทำเป็นจำนวนคละส่วน18เหมือนเดิม8คูณ9บวก8นะคะ เราก็จะได้เป็น170นะคะคราวนี้ก็ตัดนะคะถ้าแบบเลขเยอะๆแบบนี้แล้วเรานึกสูตรคูณไม่ออกอ่ะแต่เราสังเกตแล้วว่าเขาเป็นเลขคู่เนี่ยเลขคู่ลงท้ายด้วย4802เนี่ยเป็นเลขคู่นะคะเราสามารถใช้แม่เบสิกตัดได้เลยก็คือแม่2นะคะอ่ะเราใช้แม่2ตัดไม่งั้นเราจะคูณเยอะมากเลยใช่ไหมเราใช้แม่2ตัดแล้วก็อ่ะข้างล่างเนี่ยรู้แล้ว2 9 18นะคะข้างบนนะคะไปตั้งหารสั้นหารยาวก็ได้นะคะ134นะคะลูกหาร2เนี่ยมันจะได้นะคะ มันจะได้เป็น67นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะแนวทแยงมุมตรงนี้เราใช้เป็นแม่2นะคะ2ตัด22เนี่ยเราจะได้เป็น11นะแล้ว2เนี่ยเราก็นำไปตัด170เนาะ อ่ะเราตัดเป็นคู่แบบนี้เนาะได้เป็น85นะคะตัดเสร็จเช็คสักหน่อยมี11คูณอะไรได้67ไหม เผื่อ11ตัดได้อีกไม่มีเนาะ11 6 66 9คูณอะไรได้85มีไหมแนวตั้ง ไม่มีแนวทแยงก็ลองเช็คดูถ้าดูแล้วไม่มีเนี่ยจริงๆตรงนี้ไม่มีแล้วเราก็คูณกันได้เลยถ้ามีต้องตัดต่อเนาะอันนี้พอไม่มีเราก็คูณกันได้เลย อ่ะเอา67นะคะมาคูณกับ85 1,900 5,600เอา67นะคะมาคูณกับ85เนี่ยเราได้เป็น 5,695 แล้วก็ส่วนข้างล่างนะคะ 1 คูณกับขอโทษส่วนข้างล่างนะคะ 11 คูณ 9 ได้เป็น 99 นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำเป็นจำนวนคละ อันนี้ขอคิดจำนวนคละให้เลยนะคะ เป็น 57 เศษ 52 ส่วน 99 นะคะ